สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับสายรุ่ง วันนี้สายรุ่งจะพาทุกคนมากินเมนูหอยค่ะ ทุกคน หอยจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะแซ่บไม่แซ่บไม่รู้ค่ะ ทุกคนสายรุ่งไปงมมาเองนะคะ ไปเก็บมาจากในสระค่ะทุกคน กินเลยนะคะ มากินด้วยกันนะคะ ทุกคนหอยค่ะ ต้มหอยค่ะทุกคน สายลุงเพิ่งจะหายป่วยนะคะ เป็นไข้ ก็เลยอยากจะกินหอยนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดๆนะคะ กินกันเลยค่ะทุกคน อร่อยดีค่ะลืมเปิดบลูทูธเดี๋ยวขออนุญาตเปิดบลูทูธนิดนึงค่ะทุกคนโอเค เมื่อกี้ขออนุญาตเปิดบลูทูธนะคะทุกคน มากินหอยด้วยกันต่อเลยค่ะ หอมค่ะทุกคน หอยนะคะ หอยนี้ไม่ได้ซื้อค่ะทุกคน เก็บในสระนะคะทุกคน อร่อยเหมือนเดิมลูกนี้อ้วนมากค่ะทุกคนว้ายเอาออกยากจังเลยค่ะทุกคน หาลูกกินง่ายๆนะคะ นี่ได้มาแล้ว หอยนะคะ หอย อร่อยเหมือนเดิม ไม่เคยกินนะคะทุกคนหอยเนี่ยครั้งแรกนะคะ ไม่เคยกินหอยโชว์นะคะ ตอนนี้เหมือนฝนจะตกเลย อร่อยดีนะคะ กินหอยครั้งแรกค่ะ อร่อยดี อากาศดี ไม่รู้จะกินเสร็จหรือเปล่านะคะ เหมือนฝนจะตกลงมาเลยค่ะทุกคน ถ้าสายรุ้งเห็นไข่เขาสายรุ้งจะไม่กินนะคะทุกคน สายรุ้งหากินตัวที่ไม่มีไข่ เนี่ย พวกนี้เขาไม่มีไข่นะคะ สายรุ้งก็จะกินค่ะทุกคนตัวที่ไม่มีไข่ ตัวไหนมีไข่สายรุ้งก็ไม่อยากจะกิน หอยเนี่ย ย่าแกชอบกินกับส้มตำ ดูพริกค่ะทุกคน แกชอบตำส้มตำแล้วก็ต้มหอย แล้วก็ไปกินกับส้มตำ บางคนก็ชอบเอาไปตำใส่อ่าส้มตำตำป่า อร่อย มาค่ะทุกคนมากินต้มหอยด้วยกันทุกคนตอนนี้ฝนกำลังตกมานะคะ สายรุ้งก็จะขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ตอนนี้ฝนตกแล้วค่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ